ข้อที่ 1 โจทย์กำหนดอนุกรมให้ได้แก่ 7 10 16 25 และ 37 จำนวนถัดไปคือจำนวนใด อนุกรมที่กำหนดมาให้มีการเพิ่มแบบสม่ำเสมอ ดังนั้นจะใช้อนุกรมการบวก 7 ไป 10 อนุกรมเพิ่ม 3 10 ไป 6 อนุกรมเพิ่ม 6 6 เป็น 15 อนุกรมเพิ่ม 9 25 เป็น 37 อนุกรมเพิ่ม 12 3 6 9 และ 12 อนุกรมเพิ่มทีละ 3 ดังนั้น อนุกรมตัวถัดไปจะเพิ่ม 3 และเพิ่ม 15 ดังนั้นอนุกรมจำนวนถัดไปที่โจทย์ต้องการคือ 37 บวก 15 คำตอบคือ 52 นั่นเองค่ะ